ครับสวัสดีครับจากร้านเชอแตมพูลสปานะครับ วันนี้เนี่ยเราได้มาทำการติดตั้งตัวสระขนาด สิบแปด ฟุตนะครับ ซึ่งน้ำที่ใช้เติมในสระนะครับ จะเป็นน้ำบ่อที่อยู่บนผิวดินนะครับ ซึ่งมันจะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับทางบริษัทเนี่ยก็สามารถที่จะบำบัดนะครับ น้ำที่มีลักษณะสีเขียวหรือว่าเป็นสีขุ่นๆนะครับทำให้เป็นสีใสได้นะครับ โดยการใส่น้ำยาเคมีเข้าไปแล้วก็ใช้ตัวเครื่องกรองนะครับ ในการกรองเพื่อให้ทำให้น้ำเนี่ยใสสะอาดได้ครับ ครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เนี่ยตะกอนก็ได้ตกลงสู่พื้นหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการดูดตะกอนนะครับ
อันนี้เอาไว้ใส่อะไร จ้างน้องมีเข้ามาส่งของในพันดาราไหม อ๋อเหรออ๋อ เออเดี๋ยว
ครับหลังจากที่ได้ทำการดูดตะกอนเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำที่ได้นะก็มีสีที่ใสสวยสะอาดแล้วนะครับ